เครื่องซักผ้ามือสองสภาพดีราคาถูก ราคาเริ่มต้นที่ 1,500 บาท สินค้าใช้งานได้ปกติทั้งถังปั่นซักและถังปั่นแห้ง สินค้ามีรับประกัน 30 วัน มีบริการจัดส่ง ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่ง เริ่มต้น 1,500 บาทครับ แล้วก็ถังใหญ่ๆ 2,500 บาท 11 กิโลครับ LG ทางด้านโน้นเลยครับ ผมไล่ดูราคาจากต่ำๆไปหาราคาสูงนะครับ เครื่องนี้ 1,500 บาทครับ ไฮเออร์ เครื่องนี้อัตโนมัติครับ ซัมซุง 6.5 กิโลครับ ใช้งานได้ปกติทั้งถังปั่นซักและปั่นแห้งแรงๆครับ ใช้งานได้ปกติครับ 1,500 บาทครับ ถังไม่ผุครับ อันนี้อัตโนมัติใหญ่ๆขึ้นมาหน่อยครับ 2,900 14 กิโลครับ ภาพสวยมาก แล้วก็มาครับเครื่องนี้ครับ LG 6.8 กิโลครับ 1,600 บาทครับ เครื่องนี้ 7.5 กิโล 1,900 บาทครับ เครื่องนี้ 11 กิโลครับ LG 1,900 บาทครับ สภาพไม่สวยแต่ใช้งานได้ปกติทั้งถังปั่นซักและถังปั่นแห้งครับ สวยๆขึ้นมาหน่อยครับ 2,000 บาทครับ 11 กิโลเหมือนกันครับ เครื่องนี้ฝาไม่สวยนะครับ ราคาเลยไม่ได้ไม่มีเท่าไหร่ครับ สภาพในสวยครับ สภาพด้านในสวยมากครับ ถังปั่นแห้งใหญ่ๆครับ 2,000 บาท ท่านใดสนใจทักแชทหรือแอดไลน์เบอร์โทรศัพท์เพื่อดูสินค้าก่อนการสั่งซื้อได้นะครับ เครื่องนี้ขยับขึ้นมาหน่อยครับ 11 กิโลเหมือนกันครับ 2,500 บาท สภาพสวยครับ ขายตามสภาพครับ ด้านในสวยครับ เครื่องนี้ 6.8 กิโลครับ 1,700 บาทครับ เครื่องนี้ 11 กิโลไม่มีฝาครับ 1,600 บาทครับ ขายตามสภาพเครื่องนี้ครับ สภาพด้านนอกสีมันจะซีดๆนะครับ แต่ใช้งานได้ปกติทั้งถังปั่นซักและถังปั่นแห้งครับ สีมันซีดแล้วก็ไม่มีฝาครับ ราคามันเลยถูกนะครับ เครื่องนี้ใช้งานได้ปกติรับประกันเหมือนกันครับ 30 วันครับ ด้านหลัง 7.5 กิโลครับ 1,900 วันนี้ขาย 1,700 พอครับ ทักแชทมาเลยครับ ทักแชทแอดไลน์มาเลยครับ ตัวนี้ LG 14 กิโลนะครับ LG 14 กิโล 3,500 บาทครับ สวยๆครับ เครื่องนี้ใหญ่ๆครับ ซักผ้าห่มผ้านวมสบายครับ อันนี้สภาพนางฟ้าขึ้นมาหน่อยครับ สภาพสวยมากครับ ตัวนี้เหมือนสวยครับ นางฟ้าเลยแหละครับเนี่ยครับ สภาพสีสันสดใสครับ 3,400 ราคานี้ต่อรองได้นะครับ เดี๋ยวมีไอเครื่องอัตโนมัติสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ อันนี้อัตโนมัติสภาพนางฟ้าครับ เหมือนมือหนึ่งแกะกล่องครับ ระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ซัมซุง 11 กิโล ระบบอินเวอร์เตอร์ครับ 12 กิโลครับ 12 กิโลอินเวอร์เตอร์ครับ สภาพสวยมากครับ มารับเองเครื่องนี้ 4,000 ถ้วนครับ สวยครับ เครื่องนี้สวยครับ เหมือนมือหนึ่งแกะกล่องเลยครับ สินค้ามีรับประกันให้ครับ ตู้หยอดเหรียญก็มีนะครับ เครื่องนี้ราคาต่อรองได้ครับ พร้อมใช้งานครับ LG Smart Inverter 11 กิโลพร้อมกล่องหยอดเหรียญใช้งานได้ปกติครับ 5,900 บาทลดได้ครับเครื่องนี้ต่อรองได้ พร้อมใช้งานเอาไปทำธุรกิจการค้าหยอดเหรียญได้เลยครับ เครื่องนี้เอา 5,000 ถ้วนพอครับ ตู้เย็น 2 ประตูก็มีนะครับ 2,700 บาทครับผม สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0982757240 ครับ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ละแวกอำเภอชุมแพอำเภอภูเขียวอำเภอเกษตรสมบูรณ์ นัดรับส่งฟรีได้นะครับ หรือท่านใดที่อยู่ไกลกว่านั้นก็แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ 0982757240 เพื่อดูสินค้าก่อนการสั่งซื้อได้นะครับ จะได้ไม่โดนมิจฉาชีพหลอกลวงครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ค่าสินค้าเก็บเงินหน้าบ้านครับ ค่าจัดส่ง โอนวันจัดส่งครับ เห็นเลขพัสดุก่อนค่อยโอนนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนสินค้านะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามและรับชมช่องอานัตย์ เซอร์วิส ขอบคุณครับ